พวกเรา พร้อมช่วยคนเมืองย้ายกันหรือยัง พร้อมแล้ว สวัสดีครับพี่น้องคนเมืองที่เคารพและเพื่อนร่วมอุดมการณ์อนันดาทุกคน วันนี้ผมชานนท์เรืองกฤตยาหัวหน้าทีมอนันดารู้สึกร้อนใจและอยากช่วยคนเมืองทุกคนที่กำลังประสบปัญหามากมาย ทั้งเวลานอนน้อยเจอภาวะรถติดไปทำงานสาย ที่อยู่เดิมอาจจะไม่ตอบโจทย์ผมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องกังวลนะครับอนันดาเราพร้อมดูแลกับแปดนโยบายใหม่พร้อมให้คนเมืองได้ย้ายพร้อมเข้าอยู่ทันที นโยบายที่หนึ่ง จองน้อยเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนโยบายที่สองหมดห่วงเรื่องเงินกู้พอกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กู้ไม่ผ่านยินดีคืนเงิน ยังไม่พอแถมนโยบายฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนสามรายการ และห้องดีไซน์ใหม่แต่งสวยได้ครบที่คุณเห็น หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายกับโปรพร้อมย้ายพร้อมย้ายพร้อมย้ายนโยบายที่หกอัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นานสามปีนโยบายที่เจ็ดเลือกผ่อนเบาๆเพียงล้านละ สองพันห้าร้อย ต่อเดือนหรือไม่ต้องผ่อนนานสองปีสุดท้ายเราอยากจะให้คนเมืองอุ่นใจพร้อมอยู่ได้ทันทีให้คุณมั่นใจว่าจะได้บ้านและคอนโดพร้อมอยู่อาศัยที่มีคุณภาพและมาตรฐานดีที่สุดภายใต้มาตรฐานอนันดาชัวร์ชัวร์ชัวร์ ชานนท์ confirm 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 แปดนโยบายอนันดานี้มีผลตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนเท่านั้นนะครับคิดจะย้ายคิดถึงอนันดาเท่านั้นนะครับขอบคุณครับพี่ช้อง
โก้จะไปไหนอะครับ
โอ้โปรดีขนาดนี้ผมต้องรีบย้ายแล้ว